กลับมาอีกแล้วกับรถคอกน้องเตยจัดหนักจัดเต็มให้เลยกับคันนี้นะจ๊ะเอาไปเลยเนาะลูกค้ามีประวัติการผ่อนนะคะมีเครดิตน้องเตยให้ส่วนลดไปเลย 30,000 บาทนะจ๊ะสวัสดีค่ะนะคะอยู่กับน้องเตยรถสวยที่รถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีอีกแล้วจ้ะวันนี้น้องเตยมากับรถคอกรถทำกินเลยนะคะกับคันนี้เลยสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะตัวนี้เป็น isuzu 2.5 ตัว S นะเป็นเครื่อง VGS นั่นเองจ้ะปี 2014 อันนี้ย้ำนะว่าสีเดิมสีแท้จากโรงงานเลยนะสีเดิมๆ standard มาเดิมๆเลยเนาะกับคันนี้นะคันนี้เนาะ รถสวยพร้อมใช้งานแน่นอนเดี๋ยวน้องเตยพาชมรีวิวรอบๆคันกันก่อนนะคะกับตัวนี้เลยเนาะ ดูด้านหน้านะคะกระจังหน้าสวยมากตัวนี้ก็เป็นโฉม All New นะคะปี 2014 แล้วเนาะ ไฟก็จะเป็นดีไซน์ใหม่โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะคะ นี่สวยงามมากเนาะตัวนี้ก็นะคะมาพร้อมกับ ยางดันลอปดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยจ้ะตัวนี้ก็จะเป็นล้อกระทะนะคะจากศูนย์ Isuzu เลยนะตัวนี้ล้อเดิมนะจ๊ะนี่สภาพแบบบอกเลยว่า สวยพร้อมใช้งานตัวนี้จัดไปคอกใหม่ จดทะเบียนลงเล่มพร้อมใช้งานเลยนะรุ่นนี้นะมาต่อในส่วนของ ด้านข้างจ้ะนะคะตัวนี้บรรทุกจุกๆไปเลยนะ บรรทุกจุกๆไปเลย3ตันเบาๆยางบรรทุกยางมิชลิน XCD2 อย่างดีพร้อมบรรทุกเลยนะคะคันนี้ได้ไปคือคุ้มมากพร้อมใช้งานเนาะในส่วนของด้านล่างมา น้องเตยพาชมด้านล่างหน่อยจ้ะ ด้านล่างนะคะเสริมแหนบมาพร้อมนะเสริมแหนบโช้คใหม่ บอกเลยว่าจัดทรงจัดสเปคมาพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะลูกค้าซื้อไปคือพร้อมวิ่งพร้อมบรรทุกเลยนะอะ มาเดี๋ยวพาชมด้านในกันหน่อย นี่นะคะ ในส่วนของด้านในนะเบาะด้านข้างคนขับนั่งได้ประมาณ2ที่นั่งกว้างๆแบบนี้เลยจ้ะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะสีเทาเบาะเดิมๆนะอันนี้เบาะเดิมสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวน้องเตยให้ชมภายในใกล้ๆหน่อยจ้ะนี่เลยเนาะ เครื่องเล่นแอร์เย็นฉ่ำนะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มจริงๆเนาะราคา 400,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ ตัวนี้นะคะเป็นฝากระโปรงเดิมๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นแผ่นกันความร้อนเดิมนะคะของเดิมยางกันกระแทกเดิมๆหมดสติ๊ก บอกเลยว่ารถสภาพดีมากไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำหรือพลิกคว่ำไฟไหม้ใดๆนะอะมาต่อในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยโอ้โห ใหม่ตัวนี้เป็นเครื่อง VGS Turbo จ้ะนะคะ ไส้กงไส้กรองเปลี่ยนถ่ายให้นะ ของลงของเหลวต่างๆเปลี่ยนถ่ายให้พร้อมใช้งานเลยนะคะนี่รอยมงรอยมาร์ก ของเดิมจากโรงงานทั้งนั้นเลยนะคะ แผ่นเพจเดิมๆนี่โหพลาสติกยังอยู่บอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากๆนะน็อตเนิร์ดไม่มีหลวมไม่มีขยับรอยบุบงัดแงะใดๆเลยนะคะอ่ะขอเน้นย้ำกันอีกสักหนึ่งรอบเนาะ นี่ขอเน้นย้ำกับคันนี้เลยนะคะ Isuzu DMAX 2.5 ตัว S ตัวนี้เครื่อง VGS เลยนะคะปี 2014 เลยจ้ะคันนี้เนาะลูกค้ามีประวัติการผ่อนนะคะผ่อนดีผ่อนตรงเดี๋ยวน้องเตยให้ส่วนลดพิเศษไปเลย 30,000 บาทจากคันนี้เนาะราคาเปิดอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้นนะลูกค้ามีประวัติมีเครดิตดีนะคะเดี๋ยวน้องเตยดูแลเรื่องส่วนลดพิเศษให้เลยเอาไปเลยส่วนลด 30,000 บาทจ้ะคันนี้เนาะโทรหาน้องเตยใครสนใจนะคะโทรหาน้องเตยได้ที่เบอร์ 0821489255 จ้ะหรืออยากจะเข้ามาหาน้องเตยที่สาขาอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงมาได้เลยนะคะอยู่ปากซอยบ้านเก่า 12 อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีจ้า